สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ วันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องอาณาจักรรัตนโกสินทร์ พัฒนาการสมัยรัตนโกสินทร์ หนึ่ง การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากที่ปราบกบฏพระยาสันแล้ว สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้สถาปนา ราชวงศ์จักรี และปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติ เมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันสามร้อย ยี่สิบห้า พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สาเหตุการย้ายราชธานี หนึ่ง พระราชวังสมัยธนบุรีคับแคบไม่สามารถขยาย เพราะมีสองวัด ขนาบข้าง และมีแม่น้ำกัดเซาะอีกฝั่ง วัดแจ้ง วัดท้ายตลาด สาเหตุของการย้ายราชธานี สองฝั่งตะวันออกสามารถขยายออกไปได้กว้างขวาง ใกล้ปากอ่าวไทย มีทำเลติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้ สาเหตุของการย้ายราชธานี สาม เป็นชัยภูมิ ที่ดีปกป้องข้าศึกได้ เพราะกรุงธนบุรีเป็นเมือง อกแตก เป็นยังไงบ้างคะ ที่คุณครูเล่าให้หนูฟังว่าการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ไม่แม้กระทั่งการพัฒนาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มันก็ขยับขยายไปในสิ่งที่เจริญ งอกงาม ถึงตรงไหนที่มันไม่ดีแล้วก็ขยับขยายเพื่ออะไรคะ เพื่อประชาชนเพื่อ ราษฎรจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ตามที่หนูได้ฟัง ที่คุณครูเล่าให้ฟังแล้วคุณครูมีแบบฝึกหัดให้หนูทำนะคะ หนูทำเสร็จแล้วให้หนูโพสต์ลงใต้คลิปคุณครู คุณครูก็จะเข้าไปตรวจเช่นเดิม ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ